หาของกินแพงๆกินกัน เรามันคนรวยจะกินอะไรแบบ
ทนมีคนขับรถมารับ นัดคิวช่างตัดผมสระผมให้เธอคิดดูฉันนะมันมันโอ๊ยโอ๊ยตัดเปิดประทุน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านนะคะ เมื่อกี้นั่งเปิดประทุน ไปกินอาหารนอกบ้าน ชีวิต เมียฝรั่งพอมาเมืองไทยก็จะชอบแบบนี้ทุกคนแบบ กินแกงถุง กินส้มตำนะคะ ก็หมดเงินไปประมาณสามร้อยบาท เลิศเลยนะ ไปค่ะ ไปกัน ไปกินกันต่อ ไปแกะนะคะ ซื้อส้มตำมา ซื้อส้มตำมากับลาบหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ยำวุ้นเส้นห้าสิบบาท ข้าวมันไก่รวมหกสิบบาท แค่นี้นะคะ ดีใจชอบเป็นคนที่ชอบกินอาหารแบบ นี่แหละแบบเร็วๆอาหารจานเดียว ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเธอ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของอาหารของเรากันนะคะ
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานะคะข้าวมันไก่เป็นคนชอบกินมากส้มตำนะคะเป็นตำไทยลาบนะ ยำวุ้นเส้นหนังไก่กรอบๆนะเธอโอ้ยฟินเลิศ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่เจ็ดไหมวันนี้ วันนี้วันที่เจ็ด เราจะ เปิดตัวรถเปิดประทุนของเรา และคนขับ เรามีคนขับประจำตัวด้วยนะ นี่รถของเรา ไม่ใช่ทุกบ้านจะมีนะเนี่ย แล้วคนขับของเรานะคะ เคยขี่รถอะไรวะที่แค่ตายแล้วตอนเอียดเอียดอะ
ฮะ
รถอะไรแล้วนะที่เธอไปไปโค้งที่หน้าโรงพักที่อำเภอสะเดานะ
สกูตเตอร์เหรอ
สกูตเตอร์เคยเฉียดตายมาแล้วครั้งนึงกับสกูตเตอร์กูจะรอดไหมเนี่ย ไปค่ะไปหาของกินแพงๆกินกัน เรามันคนรวยจะกินอะไรแบบ แต่มือตื้อแล้วเนี่ยไอฮอปไปนะนี่ไอฮอปไปนะเนี่ย เอาจับให้มันจับจับกรอบก็ไม่เอามา ไปค่ะ อยู่เมืองไทยกินหรูอยู่แพงนะคะ นั่งรถเปิดประทุนมีคนขับรถมารับ นัดคิวช่างตัดผมสระผมให้เธอคิดดูฉันนะมันมันโอ๊ยโอ๊ยรถเปิดประทุน ว้าย นี่นะคะบริเวณ แถวบ้านเรา ก็จะมี โอ้เป็นไร รถอันเนี้ยอยากเอาแบบร้านอันเนี้ยไปอยู่ว้ายรถคันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กินอะไร
เรากินอะไรดีอะพี่แอดแม่อยากกินข้าวผัด present ร้านไหนคะ
เอาข้าวผัดเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้าวผัดก็อีกร้านหนึ่ง
แม่อยากกินข้าวผัด เราอยากกินผัดซีอิ๊ว
อ่าอีกร้านหนึ่ง
ร้านนี้มีร้านหน้าด้วยไหม เออกิน ผัดซีอิ๊วด้วยราดหน้าด้วยกินมันทุกอย่างเลยเรามันรวย
ซื้อชาเย็นก่อน
ชาเย็นเหรอคะ
อ่า
โอเคเอาด้วยค่ะ นะคะคุณ พี่แอดเราไม่พูดปดกับเขาเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ยกล้อหนึ่ง
คนละฝั่งเหรอ
แล้วก็อะไรอีกคะเธอ
ที่เราชาเย็นชาเย็นหวานน้อยนะคะ
ชาเย็นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาค่ะ ไปสำรวจ บริเวณหน่อยของกินนะคะ
แล้ว
นี่นะคะ เครื่องดื่ม
เยมา
ว้ายว้าย
เยมานี
นี่ผัดซีอิ๊วของเรา เรามันคนรวยเรากินหลายอย่างเลย
คุณสอนถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเลยจ้ะจ้ะจ้ะโอเคโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่นะคะเราไปช้อปปิ้งอาหารกันมาเลิศ ทำคอนเทนต์ ขนมจีนต้องได้กินค่ะร้านนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมากินขนมจีนร้านนี้นะคะหญิง ผักเยอะมากฉันชอบ เราหาที่นั่งก่อนดีกว่าเนาะ
กินร้านนี้เหรอ
กินร้านนี้อยากกินขนมจีน กินขนมจีนนะแม่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวหาที่นั่ง อันนี้รอที่นั่งใช่ไหม
ก่อนกลับไปที่เยอรมันนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็คือเหมือนการเปิดดวงให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งเราก็มาทำกันที่ศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งก็มาทำกับพี่แอนนะ รู้สึกแบบดีมากนะคะ ดีใจที่ได้มาทำนะคะ เพราะว่าเรามันสายมูอะเธอ อะไรที่แบบ อืม นะ อธิษฐานได้ก็อธิษฐานอะไรอย่างงี้นะ
หลังจากที่เราเสร็จบริเวณที่ศาลหลักเมืองแล้วนะคะ เราก็เดินย้อนกลับมาที่ใกล้ๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ตรงที่พระแม่ธรณีนะคะทุกคน ที่อากาศดีมากนะ ว่าแบบ สยามประเทศอ่ะ ต่อให้เวลาไหนก็ร้อนนะ อันนั้นคือสวนหลวงใช่ไหม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่ามันเริ่มมืดเพราะว่า แต่เอ้ยมันยังไม่มืดนะด้านนอกแต่เราอยู่ เรามานอนไง เพราะว่า เมื่อวานตอนเอ่อเมื่อเช้าที่เราจะไปทำบุญหน้าเราดูดิ ก็คือว่าเมื่อเช้าเราตื่นตีสี่ยี่สิบนะคะ เพื่อจะอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะไปเอ่อไปทำพิธีเปิด เปิดสิ่งมงคลเข้าตัวเราเองนะคะ ที่ศาลหลักเมืองดีใจมากเป็นครั้งแรกที่ได้ไปศาลหลักเมืองที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือแบบรู้สึกแบบโอ๊ยตอนที่พูดอยู่นี่ขนลุกนะทุกคนเรารู้สึกว่า ฮู้ฉันรู้สึกดีจังเลยกับการที่มาได้ทำพิธีครั้งนี้นะคะ ก็พอดีไปหาพี่แอนนะคะ หรือมาต้าแอนนะ พี่แอนเขาก็ให้ความแนะนำเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นู่นนี่นั่น แล้วพอดีพี่แอนหรือว่ามาต้าแอนเนี่ยเขาก็เดินทางสายมูอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วแหละใน Facebook พี่เขา แล้วบังเอิญว่าเราอะได้เลื่อน flight บินกลับนะคะ ปกติต้องจะบินกลับที่เยอรมันเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่เปลี่ยนมาเป็นวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็แต่ต้องเปลี่ยนบินไปลงที่ปารีสชาโดโกนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่า เราจะได้ทำคลิปในเรื่องของการต่อเครื่องไหมนะคะ ก็รอบนี้นะคะเนี่ยมาเมืองไทยแค่สี่วันหรือห้าวัน ก็คือมาถึงวันอังคารแล้วก็กลับวันอาทิตย์อังคาร อังคารพุธ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ห้าคืนนะคะห้าคืนอืมนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้ลงใต้เลยนะคะ ป้าหรือว่าญาติๆอะไรเงี้ยโทรมาถามก็แบบ ไม่ได้โทรหาญาติอะไรเลย เพราะว่ายุ่งนะคะ ก็มีไปแบบนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ว่ามันมีอะไรต้องทำตลอดนะคะ ก็ใดๆ เดี๋ยวเดือนหน้ากลับมาอีกนะคะ เพราะว่ากลับมาในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในเรื่องของธุรกิจเราอะไรเงี้ย ก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้น่าไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กด follow กดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรามาเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าทั้งทาง YouTube Facebook หรือว่า Instagram TikTok นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ ทุกคนคือเพื่อนของเราคือน้องคือคือพี่นะคะ มาพูดคุยมาแบบโน่นนี่นั่นกัน คอมเมนต์บางทีมันทุกทุกช่องทางเนี่ย เราอาจจะตอบช้าหน่อยเราไม่ได้ดังอะไรนะ แต่แบบบางทีมีนู่นนี่นั่นต้องทำอะไรเงี้ย มีงานประจำต้องทำด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมามีคอมเมนต์มามีความคิดเห็นกันอะไรยังไงนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ